สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บ้านหม่ำ จ๊กมก เฉลยเรื่องเมียน้อย พาจูงออกสื่อที่เชียงราย เป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทย ที่ใครๆก็รู้จัก รักและชื่นชมอย่างมากสำหรับหม่ำ จ๊กมก และหลายคนต่างรู้กันดีว่าหม่ำมักถูกจะอำเรื่องเมียน้อย ตอนที่รักกับมด คือมาเล่นน้ำเต้าปูปลาด้วยกัน เขาก็จะปิ๊งตน แอบชอบอยู่ เราก็ชอบเขา เพราะเขาน่ารักดี เราต่างคนก็ต่างปิ๊งกัน แต่ไม่กล้าบอกกัน แต่ตอนนั้นพ่อแม่ของมด ไม่ค่อยชอบหน้าหม่ำ จนทุกวันนี้พ่อแม่ของมดก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิม แม้จะเป็นหม่ำ จ๊กมกแล้ว เขาก็ยังไม่ชอบ แม้เขาจะเสียไปแล้ว เพราะเจ็บใจที่พาลูกสาวเขาหนี ตอนพามดหนี มดอายุเพียง สิบสี่ถึงสิบห้า ปี เมื่อถามต่อว่าพอเข้าวงการบันเทิงแล้ว ความรักของหม่ำกับมดยังดีเหมือนเดิมไหม หม่ำบอกว่ายังเหมือนเดิม แต่ก็มีบางครั้งที่หลงระเริงไปกับนักร้องคาเฟ่ สิ่งที่เกมเลยถึงขั้นมีปัญหากับเมีย ก็คือการอำเรื่องเชียงราย คือเขาเป็นแขกที่มาเที่ยวคาเฟ่ เดี๋ยวถ้าพูดถึงอีกก็เป็นประเด็น เพราะชวนทะเลาะ หาว่าเรายังคิดถึงเขาอยู่ เวลาซวย ซวยจริงนะ อย่างเวลาเปิดทีวี เปิดไปเจอช่องที่เขาพาไปดูสามเหลี่ยมทองคำ จังหวัดเชียงราย ก็จะหาว่าเรายังคิดถึงเขาอยู่ บางทีเขาดูละคร ก็ถีบเราตกเตียง จากนั้นก็ถามต่อว่าเรื่องเชียงรายน้าหม่ำจบยังไง เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกได้ว่าเมียไม่กินข้าวกินปลา ตอมใจ เขาไม่รับข้าวรับน้ำ ทีนี้เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้เราต้องเสียใจ ต้องเสียใครสักคนหนึ่ง เพื่อทำให้ทุกอย่างมันโอเค ไม่งั้นเมียตายแน่ ต้องเลือก ต้องเลือกแล้ว ถ้าอย่างนั้น ลูกชายก็ต้องตายด้วย เพราะมันไม่ได้กินนม ก็เลยเลิกดีกว่า ฝืนใจมาก เราคิดว่าเราจะพูดยังไงดี คิดยังไงดี พอบอกเขาเท่านั้นแหละ คือเราก็พยายามติดต่อเขา ถามว่าเป็นยังไง อยู่ยังไง แต่เขาใจแข็ง เขาคงรู้ว่ายังไงวันนี้ต้องมาถึง ไม่ติดต่อเรามาเลย เราก็บอกหมดว่าเราเลิกแล้วนะ ถามว่าได้อะไรจากบทเรียนตรงนี้บ้าง หม่ำบอกว่า ลูกเรากำลังโต เอ็มกำลังเป็นสาวแล้ว เลยตัดสินใจว่าไม่เอา พอแล้ว ไม่เอาแล้ว ใครชวนไปไหนก็ไปด้วย แต่ไปนั่งดู เคยไปสัมภาษณ์กับนิกกี้ว่าบอกไม่ชอบใส่ถุง ก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่า ไปเที่ยว แต่ไม่สนใจใคร ในงานแถลงข่าว ขุนบรรลือ ไกลถึงเชียงราย กิมมิก หม่ำ ซุกเมียน้อย เหตุผลที่ต้องบินมาแถลงข่าวไกลถึงเชียงราย มีความในแฝง เหตุเพราะกระแสข่าวลือของหม่ำที่แอบซุกเมียน้อยไว้ที่นี่ เริ่มงานด้วยเจ้าตัวจูงมือสาวท้องแก่ ขึ้นแถลงข่าวบนเวที แต่ไม่ทันไร มด เมียตัวจริง ก็โดดขึ้นเวที ฉะสวงแตก โวยวายว่าเรื่องที่แซวกันคือเรื่องจริงใช่ไหม แต่ก่อนที่ตลกคนดังจะหัวแตก พิธีกรหนุ่ม จอร์จ ฐปนัท สัตยานุรักษ์ ก็ขึ้นมาช่วยเคลียร์ว่าแท้จริงแล้วคืองานแถลงข่าวที่แฝงกิมมิกว่าพี่หม่ำซุกเมียน้อยไว้ที่เชียงรายนี่เอง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ